หัวหน้าสุชาติ ทรัพย์ขำ เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์โดยกำเนิด จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดวังค้างคาว จบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนครสวรรค์ และจบเศรษฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เริ่มรับราชการที่กระทรวงพาณิชย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเกษียณอายุราชการในตำแหน่งพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดนครสวรรค์ รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือน สิบ วัน หลังเกษียณอายุราชการพำนักอยู่ณจังหวัดนครสวรรค์ กิจกรรมหลักหลังเกษียณคือ เล่นกีฬาเทนนิส ขี่จักรยานเพื่อสุขภาพ ทำการเกษตรแนวใหม่ และท่องเที่ยวทั่ว เอ อี ซี ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนร่วมทางและผู้คนรอบข้างทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ผมได้เดินทางมาสู่จุดหมายปลายทางในวันนี้ด้วยความภาคภูมิ วิถีราชการแม้จะไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวังไว้ทั้งหมด แต่การที่ได้ทดแทนคุณแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจึงนับเป็นเกียรติศักดิ์อันสูงส่ง สายใยแห่งความผูกพันที่ผ่านมามีคุณค่ายิ่งและใหญ่หลวงเกินกว่าที่จะเรียงร้อยได้เพียงข้ามคืน บทประพันธ์ที่จะมอบให้ในวันนี้แม้จะเทียบมิได้กับมิตรภาพที่ได้รับ แต่ขอให้แทนคำขอบคุณก่อนการอำลา และจะจารึกไว้ในความทรงจำอันงดงามตราบนานเท่านานตลอดไป เหลือเพียงแต่รอยอาลัยไว้ต่างหน้า อนิจจาโอ้อกเราคงเศร้าหมอง นิราศร้างแม้ห่างกันตามคันลอง ยังเอ่อนองด้วยรอยอาบคราบน้ำตา จะเอ่ยคำอำลาจากยากยิ่งนัก ด้วยความรักความผูกพันอันล้ำค่า มิตรไมตรีที่อบอุ่นเกื้อกูลมา ยังศรัทธาเหนือยิ่งกว่าสิ่งใด ที่ผิดพลาดพลั้งไปให้ขุ่นข้อง ทั้งทุกข์หมองมัวหม่นจนหวั่นไหว ที่ก้าวล่วงให้ระอาแม้คราใด ก่อนจากไปอย่าถือโทษหรือโกรธเคือง
เออ เออ อันดีชั่วอยู่ในตัว สรรพสัตว์ คำพระตรัส เป็นปรัชญา อุทา หรณ์ ที่ผิดพลาดพลัง ไป ให้ราวร้อน อภัย ก่อนจากกัน นะ วัน ลา